รูปละ 1,000 บาท เป็นจำนวนเงิน 15,000 บาท บำรุงโรงเรียนวัดสังเวช 10,000 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 39,850 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,195,500 บาทถ้วน จึงประกาศเพื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง อุบาสกอุบาสิกา และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้โปรดทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกัน
สาธุ
มหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย ทีฆายุโก ภะวะสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะอภิวาทนาสีลิสสะเนจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อัคคิมุตตังมุขายัญญา สาวิติฉันทโสมุขัง ราชามุขังมนุ